ช่วงนี้ค่ะเป็นการโชว์ศิลปะการวาดฟ้อนแบบฉบับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้องหน้าเวทีกับฟ้อนนำกันเด้อค่ะ
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าคันมีการลำก็ต้องมีการฟ้อนเป็นของคู่กันไป วัฒนธรรมของไทยสืบสานไว้ให้ฮุ่งเฮือง ลูกศิษย์ต้องมีครู จีผู้ต้องมีวาดศาสตร์และศิลป์ของคู่กันกับหมอร้องหมอลำ นางเอกสาวอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ลูกศิษย์ของคุณแม่บานเย็นรากแก่น ต้นตำรับศาสตร์และศิลป์ ศิลปะในการฟ้อน ศิลปะในการลำ หลายท่วงท่า หลายลีลา นับเป็นศาสตร์และศิลป์ และเป็นความสามารถเฉพาะตัวของศิลปินแต่ละคน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สืบสานจรรโลงไว้ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมอีสาน ให้อยู่คู่พี่คู่น้องคู่คนอีสานตลอดไป นี่คือวัฒนธรรมของหมอลำเพลิน
ส่งมอบความสุขต่อบนเวที